อันนี้เป็นพริกลาบเหนือที่หนูเอามาจากเมืองไทย แล้วก็ พริกหอมกระเทียม ข่าตะไคร้อะไรเขา เสร็จสับมาแล้วอยู่ในนี้แล้วนะ แล้วก็มีผงของลาบเหนือ เรียบร้อยมาในนี้ยายหนูก็เอามาใส่ ช่องฟรีซเอาไว้นะ เอามาตั้ง10 กิโลนะเพื่อนๆ10 กิโล แล้วก็แช่ฟรีซเอาไว้แล้วเวลาจะใช้เราก็มาขูดออกอย่างเงี้ย ถ้าแม่ค้าเขาคนที่เขาปั่นพริกให้ยายหนูไม่ได้ใส่น้ำมาเยอะนะ มันก็จะไม่เป็น น้ำแข็งนะแต่ถ้าเขาใส่น้ำมามีส่วนผสมของเหลว มันก็จะขูดไม่ออกเพราะมันจะเป็นน้ำแข็ง อันนี้ก็ถือว่าเขา โอเคมาเลยนะในระดับหนึ่งยายหนูจะเอาไป เอาหมูรวนก่อน เอาผสมกับหมูก่อนสิ คลุกเข้ากับหมูก่อน เอ๊ะ สูตรไหนว่าลืมแล้ว เอาไปคลุกเข้ากับหมูก่อน แล้วก็ค่อยเอาไปรวนพร้อมกัน เพราะว่าพวกพริกอะไรพวกเนี้ย มันสุกแล้ว มันไม่ใช่ดิบ ใส่แค่นี้ก่อน จะเผ็ดหรือเปล่า ใส่เยอะเดี๋ยวจะไม่อร่อย นะ อันนี้เราก็จะนวดคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็ก่อนที่เราจะเอาไป คั่วในกระทะ ใช้คั่วโดยไม่ใส่น้ำมันนะ เหมือนจะไม่พอ เดี๋ยวมาเติมทีหลังได้ ที่ยายหนูเอาคลุกไปแบบนี้ก่อนที่จะเอาไปคั่ว เพราะว่าต้องการให้มันเข้าเนื้อ ต้องการให้เข้าเนื้อ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำปลา น้ำปลาใส่นิดเดียวนะเพื่อนๆเพราะว่าเราจะใส่น้ำปลาร้า ใส่พอให้มัน ออกเค็มปลาแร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 ม บ้านใครจังหวัดไหนใช้เรียกปลาแรมปลาแรมมั่ง เดี๋ยวหนูอยู่จังหวัดนครสวรรค์นะ ก็จะเรียกปลาแรมปลาแรมคือนิดหน่อยออกเค็มนิดๆนะแค่ติดติดปลายลิ้นอะไรประมาณแบบนั้น ปลาแรมปลาแรม <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราไปดูเดี๋ยวหนูจะเอาลงไปคั่วในกระทะ พอมันสุกแล้วแล้วเราก็ค่อยมาปรุงรสกันแล้วค่อยมาเติมพริกอีกทีหนึ่ง รสอ่อน อ่อนมากเลย ความแซ่บมันยังไม่ได้ ที่แรกว่าสั่งพริกอันเนี้ยมาเนี่ยจะเอามาทำขาย นะปรากฏว่า เปลี่ยนแผน ไปทำงาน ก็เลยไม่ได้ทำ แต่คงไม่เอาแล้วแหละเรื่องทำกับข้าวทำอาหารขายอ่ะมันเหนื่อย กว่าจะเก็บล้างกว่าจะ ไปซื้อของ กลับมาก็ต้องมาหั่นมาเตรียม ทำเสร็จเรียบร้อยก็ต้องมาล้าง ล้างเสร็จก็ต้องมานั่งแพ็คนั่ง เอาไปส่งลูกค้า แล้วก็ไม่คนไทยที่นี่ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนอีสานเขาก็จะทำกินกันเองเนาะ เขาก็ไม่ค่อยมาหาซื้อหรอก ถ้าจะมีก็นู่นต้องลงไปไกลก็ต้องขับรถเอาลงไปให้เขา มันลำบากอะ เลยคิดว่า ทำ YouTube นี่แหละ สูตรไหนอร่อยแล้วก็แชร์ลง YouTube แล้วก็ให้เพื่อนๆไปทำกินกันเอาเอง พริกมันสุกแล้วนะเขาเผาเขาอะไรมาเรียบร้อยแล้ว เราก็แค่เอามาคลุก เอามาผัด บางคนเขาก็เอาไปผัดนะเพื่อนๆผัดแต่ว่ายายหนูไม่ชอบน้ำมันมันเยอะ เพราะว่าเราใช้หมูติดมันนะ อันนี้ก็เป็นลาบแบบลาบผัด ลาบผัดแบบลาบเหนือ เผ็ดพอละ ชูรส น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าแช่แข็งไอ้แช่ตู้เย็นเอาไว้เนาะ มันเป็นวุ้นๆอ่ะ3 ช้อนก่อน แล้วเดี๋ยวมาชิม ตายแล้วยายหนูไม่ได้กองก้าง ไปตีรวมกันแล้วตักก้างลงมาด้วยบันเทิงแล้วทีเนี้ย กินไปก็ระวังก้างไป โอ้ยคนแก่เนาะ ยังไม่แซ่บ แล้วก็ใส่น้ำมะนาว จะให้เพื่อนๆดูว่าผักชีที่ยายหนูเก็บเอาไว้เมื่อ <laughs> เดือนกว่าได้แล้วมั้งเพื่อนๆฮะ เดือนกว่าแล้วมั้งเนี่ยมันยังอยู่เลยนะ เอาออกมาดูสิ เปิดห่อดูสิมันเป็นยังไงนี่ นะมันก็มีเป็นบางอันเนาะที่มันเน่าเราก็หยิบมันทิ้งไป นี่แต่ส่วนใหญ่แล้วมันยังดีอยู่ นะการเก็บด้วยวิธีนี้นะมันจะอยู่ได้เป็นเดือน ซับน้ำล้างแล้วซับน้ำเอากระดาษ ซับเอาไว้ ห่อมันเอาไว้ เดี๋ยวเราหั่น เอาไปหั่นแล้วก็ เอามาใส่ เดี๋ยวหนูมีไอ้นี่แล้วนะมีหอมเปรย์แล้วนะ มีหอมเปรย์แล้ว เค็มอีกนิดเนาะ ตักขึ้นมาแล้วเห็นก้าง ให้รสมันเข้มข้นหน่อย ก็มาหั่นตรงนี้นะ ชุบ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  อันนี้ก็เป็นหอมไปเอามาจากต้นที่สวนหลังบ้าน แล้วก็มีหอมเปรย์อยู่ข้างล่าง หอมเปรย์ก็ค่อนข้างจะดำนิดนึง เพราะว่าซื้อมาตั้งแต่เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ลืมแช่ข้าวเหนียว ต้องหุงข้าวเหนียวในไมโครเวฟมันก็จะเหนียวติดมือนะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆนะลาบเหนือ นี่หนูลืมอะไรหรือเปล่าเนี่ยเขาไม่ใส่ข้าวคั่วกันนะ โอเคเลย ก็จะต้องมีอะไรอ่ะ กระเทียมดองไหม กระเทียมดองแอมหรือเปล่า เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆลาบหมูYainooAK นะเป็นลาบสไตล์ออกทางกึ่งภาคกลางกึ่งเหนือนะเพราะคนภาคกลางทำลาบเหนืออาจจะไม่เหมือนคนเหนือทำสักเท่าไหร่นะเพราะว่ายายหนูก็ไม่เคยกินลาบเหนือเพียงแต่ว่าพี่สาวเขาแนะนำพริกแกงอันนี้มาให้นะคนข้างบ้านก็ทำแล้วก็เขาบอกว่าอร่อย เดี๋ยวยายหนูจะลองชิมดูนะคะเพื่อนๆมาลองชิมกันค่ะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆนะลาบหมูYainooAK นะแนวออกทางเป็นลาบทางเหนือเนาะไม่ได้ใส่ข้าวคั่วนะใส่น้ำปลาร้าแล้วก็บีบมะนาวนิดนึงแต่ไม่ถึงขนาดกับว่าออกเปรี้ยวนำเหมือนกับลาบ ภาคกลางนะแต่ก็เป็นแนวผสมนะแล้วก็อันนี้ก็เป็นชามของยายหนูนะมาทานกันค่ะ ขโมยอะไรกัน
ขโมยลาบ
ไหนน้องเบนหันหน้ามาดิ เหมือนหันมาหามาตรงๆไปดูเหมือนฝรั่งเลยอะ เหมือนเด็กฝรั่งเลย